สำหรับเพลงต่อไปนะครับเชื่อว่าเพลงนี้ทุกๆคนร้องกันได้เพราะว่าเอิร์ทเคยร้องบนคอนเสิร์ตในในบ้านด้วยนะครับผมก็เพลงนี้ครับผม ร้องได้ช่วยร้องตามด้วยนะครับผม Baby วัน นั้นฉันไม่เคยได้ถาม ว่าใจฉันมันคิดกับเธอเช่นไร เธอเองก็ยังมองข้ามฉันไป แล้วเหตุใดจึงอยากเจอทุกวัน No ฉันเลยถามหัวใจฉันดู No ก็ได้รู้ที่มันตอบกลับมา ว่าใจ ไม่หยุดรักเธอ เหงาใจจนทนไม่ไหว ก็ใจมันรักเธอกว่าใครมันต้องเหนื่อยแทบตายที่ต้องเก็บรักที่อยู่ลึกๆทั้งที่อยากบอกเหลือเกิน วัน นี้คงจะยังไม่สาย ที่จะใช้เวลาบอกเธอทุกคำ ฉันหวัง จะเปลี่ยนแปลงเรื่องทุกอย่าง นับจากนี้ฉันจะทำเพื่อเธอ เพราะฉันทำว่าใจรักใคร No ก็ได้รู้ที่มันตอบกลับมา ว่าใจมันเรียกเธอที่รักมันไม่หยุดรักเธอเวลาแค่เธอเหงาใจจนทนไม่ไหว ก็ใจมันรักเธอกว่าใครมันต้องเหนื่อยแทบตายที่ต้องเก็บรักให้อยู่ลึกๆทั้งที่อยากบอกเหลือเกิน เพราะฉันถามว่าใจรักใคร ก็ได้รู้ ที่มันตอบกลับมา ว่าใจ เหงาใจจนทนไม่ไหว ก็ใจมันรักเธอกว่าใครมันต้องเหนื่อยแทบตายที่ต้องเก็บรักที่อยู่ลึกๆฉันที่อยากบอกเหลือเกิน ฉันที่อยากบอกเหลือเกิน นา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 โอ้ ฉันที่อยากบอกเหลือเกิน โอ้โอ้โอ้ ฉันที่ ฉันที่อยากบอกเหลือ ขอบคุณทุกคนมากนะครับผม ขอเสียงดังๆอีกทีได้ไหม สำหรับ นักล่าฝันคนต่อไปนะครับ คนนี้เนี่ยเป็นตัวพ่อของบ้านเอฟเราเลย เจ้าพ่อดราม่า นี่คือเคครับผม